เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Toyota Corolla ครับเหมาะกับการใช้งานเลยอึดถึกทนครับขับทางไกลได้สบาย Toyota ไฮทอร์ค ครับ โดยรวมแล้วสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น สียังสวยครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย ขับทางไกลได้สบายสบายภาษีปีหน้านู่นเลยนะครับ ภาษี หกหก เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ นะครับรีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ สีสันรอบคัน ยังเงางามนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย ไฟหน้ายังใส ห้องเครื่องสะอาดนะครับ มีแอร์แบ็กสติกเกอร์เดิมงานอยู่ครบ ขาหน้าเรียบๆเดิมๆไม่มีรอยชน ภาษีปีหน้าครับ ภายในยังสวยครับ เกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้า เบาะหลังเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าไม่ขาดนะครับ ครับตะเข็บซอกหลืบเดิมๆนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ